ไปดูในเรื่องของการฉีดวัคซีนก่อนเปิดภาคเรียนกันบ้างนะครับผู้ปกครองพาบุตรหลาน walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 2 และ booster dose เข็มที่ 3 อย่างต่อเนื่องนะครับเตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนแบบ onsite ครับ ผู้ปกครองทยอยนำบุตรหลานที่มีอายุ 5-11 ปีเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนนอกสถานที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่อย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักเรียนที่มีนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะครับชนิดไฟเซอร์ฝาสีส้มและนักเรียนอายุ 12-18 ปีรับวัคซีนไฟเซอร์เข็มกระตุ้นฝาสีม่วงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนแบบ onsite วันที่ 17 พฤษภาคมนี้ครับด้านนายสมบัติบัวศรีผู้ปกครองที่นำบุตรหลานเข้ารับการฉีดวัคซีนก็บอกว่าช่วงแรกในการระบาดของโควิด -19 นะครับที่ยังไม่มีความครอบคลุมเรื่องของวัคซีนในกลุ่มเด็กที่มีอายุ 5-11 ปียอมรับว่าค่อนข้างกังวลนะครับเนื่องจากมีลูกที่อยู่ในวัยช่วงดังกล่าวถึง 3 คนและมองว่ามาตรการป้องกันตนเองของเด็กอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับวัยผู้ใหญ่นะครับส่วนตัวมองว่าหากลูกได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อยก็ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันลดความรุนแรงกรณีติดเชื้อนะครับอีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ด้วยครับ
วันนี้เข็มที่2ครับผม รู้สึก ทีแรกอ่ะเข็มแรกจะรู้สึกมากกว่าว่ากังวลว่าจะมีผลต่อร่างกายของเรา แต่พอมาฉีดเข็มที่2นี้ก็คือไม่กังวลแล้วครับผมเพราะว่า มันรู้สึกว่า มัน ไม่มีผลข้างเคียงก็คือมาฉีดเพื่อเพิ่ม ตัวกระตุ้นให้ร่างกายครับผม
สำหรับจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ขณะนี้ยังคงให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มให้นักเรียนทั้งเข็ม 1 และเข็ม 2 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากข้อมูลพบว่ามีนักเรียนกลุ่มอายุ 5-11 ปีเข้ารับวัคซีนที่จุดบริการแห่งนี้แล้วจำนวน 3,500 คน ขณะเดียวกันยังให้บริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไฟเซอร์ฝาสีม่วงให้กับนักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปี และพบว่าขณะนี้มีนักเรียนรับวัคซีนเข็มกระตุ้นจำนวน 714 คน อย่างไรก็ตามศูนย์บริการวัคซีนนอกสถานที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จะให้บริการฉีดวัคซีนกลุ่มนักเรียนและประชาชนทั่วไป
ช่วงนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะแนะนำผู้ปกครองนะคะพา
ตั้งแต่บัดนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ
น้องๆลูกๆหลานๆนะคะ มาฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ
เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ตอนนี้มีเปิดให้บริการสำหรับเด็ก 2 แบบค่ะ แบบแรกก็คือวัคซีนฝาส้มนะคะสำหรับน้องๆ หนูๆที่อายุ 5-11 ปีนะคะ แล้วก็เป็นวัคซีนฝาม่วงค่ะสำหรับน้องที่ 12-18 ปีค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
นอกจากนี้ครับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ยังรณรงค์สร้างการรับรู้ต่อการเข้ารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลด้วย โดยกรมควบคุมโรคยืนยันแล้วว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ควบคู่กับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สามารถฉีดพร้อมกันได้นะครับโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้เพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของโรคไข้หวัดใหญ่โดยสามารถเข้ารับบริการแบบ Drive Thru นะครับสะดวกปลอดภัยไม่ต้องลงจากรถตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึง 30 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ